สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ อย่าดราม่ากันนะคะวันนี้ อืม เป็นคนดีค่ะ คืออยากจะเล่าเรื่องสิ่งที่เรามองไม่เห็น แล้วก็เหมือนแบบส้มจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้ค่ะ คือเรื่อง เรื่องแบบนี้ส้มจะไม่ค่อยเชื่อ ใครทักใครอะไรก็ตามคือส้มจะไม่ค่อยเชื่อ คือเดี๋ยวส้มเล่าให้ฟังเนาะ วันหนึ่งมีเพื่อน นางจะไปทำงานที่กรุงเทพ เออเพื่อน เพื่อนคนนี้คืออยู่อยู่หมู่บ้านกกอก อืม เป็นรุ่นเดียวกันกับช่างวาแล้วก็นุช แล้วทีนี้อยู่ๆร้อยวันพันปีแกไม่เคยโทรมานะ นางไม่เคยโทรมาเลย แล้วก็นานแล้วล่ะค่ะ นางก็บอกว่า ก็ขอเว้าเป็นภาษาผู้ไทยเด้อจ้า นางก็เลยว่าว่า ไอ้บุญ กูขอเบิ่งเฮือนมึงแน่ ไอ้ผือ หิ้งพระมึงอยู่มึงลือ ส้มก็ให้ดู เออ ส้มก็เลยบอกว่า เนี่ย หิ้งพระส้มอ่ะ จะอยู่ตรงกลางขื่อตรงเนี้ย แล้วทีนี้ส้มก็เลยบอกว่า ทำไม แล้วรูปพ่อแม่ส้มมาอยู่ตรงไหน อยู่ข้างใน แล้วมันก็คือเสมอกับหิ้งพระ แล้วหลายๆอย่าง หลายๆอย่างที่แบบว่า คือปลูกบ้าน ส้มก็ปลูกวันพฤหัส เพราะวัน วันพฤหัสนะเป็นวันที่แบบว่า เป็น เป็นคนบ่น เป็นคนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบโบราณนะเขาห้ามปลูก ปลูกวันพฤหัส วันพุธห้ามตัดผม ทำนองเนี้ย ก็ไม่อยากจะแบบว่าเอาช่างมาขายเนาะ อืม อย่างส้มก็ขึ้นมาอยู่ อยู่บ้าน ก็ไม่ใช่เงินเราหรอกที่ทำบ้าน ก็ปู่ ปู่กับย่า อืม ก็เลยให้มาก้อนหนึ่งก็บอกว่าทำบ้าน ไอ้เราก็แบบว่าคิดว่าเขาทำงานช่างไม้จะสวยสวย ไอ้เราก็อยากได้บ้าน บ้านครั้งแรกในชีวิตของเราแล้วคือ เราก็อยากให้มีสวยๆ ทีแรกจะติดกระจกตรงเนี้ย ดูดิคะ นางทำไม่เป็นก็บอกว่าทำเป็น ลายฉลุลายอะไร แล้วหน้าต่างใบนี้คือใบละเจ็ดแปดร้อย ใบหนึ่งอะ แล้วเนี่ย ตรงเนี้ย ดูดิ ได้ขึ้นบ้านผู้ใหญ่ค่ะ และอีนี่เป็นคนที่ปากแบบว่าหมดหมู่บ้านอะทุกคนน่าจะรู้ แล้วแบบดูดิทำไม่เป็นก็บอกไม่บอกเราก็ไม่ขอเอ่ยชื่อช่าง โอ้ยแบบแกก็ขอโทษขอโพยที่แรกๆแกก็ไม่ยอมเนาะ แก แกคิดเท่าไหร่นะ ส้มก็ไม่แน่ใจ ส้มก็เลยบอกว่า ส้มจะขอคิดค่าหน้าต่าง อืม ขอคิดค่าหน้าต่างแบบว่าใบละใบละเจ็ดร้อยแปดร้อยแต่ว่าส้มทีแรกว่าจะรื้อใหม่หมด เพราะว่ามันไม่โอเคอะพวกพี่ปะ เนี่ยมันไม่โอเคแล้วปิด โอ้ย ส้มบอกไม่ถูกอะเหมือน ไม่แนะนำให้สร้างบ้านวันพฤหัสอะเออ แล้วพอแบบยังไงอะพอมามีพี่อีกคนนึงโทรมา พี่เอเวียเออแกก็โทรมาบอกว่าเออส้มขอดูบ้านเล็กๆส้มจะไม่เคยให้ใครดูนะ แกก็เคยมาบ้านส้มเออมามาช่วงมืดแต่แกจะไม่ได้เข้าไปมาดูมาน้อยนักที่ว่าจะให้ใครเข้ามาดูข้างในบ้านเพราะส้มเป็นคนสกปรก อืม ไม่ค่อยแบบทำความสะอาดหรอกพี่ยอมรับเลยเป็นแบบว่าเป็นคนแบบว่าไม่ค่อยสะอาดสะอ้านน่ะ แล้ว มีพี่เอเวียกับไอ เพื่อน อืมทักแล้วก็มีอีกคนนึงมามามาเก็บขยะมามามาซื้อของเก่าเนี่ยแหละ ทักอีก อ่ะส้มก็เลยแบบว่าแล้วสามคนทักเหมือนกัน แต่ว่า พี่เอเวียกับเพื่อนได้เข้ามาดูแต่คนนั้นไม่ได้เข้ามาดูอ่ะลองเปลี่ยนให้ลองดูลองลองเปลี่ยนเพราะว่าประตูบ้านส้มอ่ะ ประตูบ้านหน้าบ้านใช่ไหมคะเนี่ยแล้วก็หลังบ้าน หลังบ้านนะคือมันจะไอ้นี่กัน แล้วอย่างตู้ยงตู้เย็นส้มก็คือเอาไว้หลังบ้าน แล้วเอาไปไว้หน้าบ้าน คือแบบ ไอเราก็เนาะเราก็ไม่รู้จักแบบ แบบ ฮวงจุ้ยตรงนั้นตรงนี้ตรงตรงนู้นตรงนี้อ่ะมันไม่มีผู้ใหญ่บอกอะไรอย่างเงี้ยเออก็แบบเราก็ไม่มีแม่ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครมาคอยบอกคอยอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเออเราก็ น้อมรับคำ เพื่อนแล้วก็พี่เอเวียแล้วก็อีกคนนึงอ่ะลองทำลองดูว่ะ เผื่อแบบว่า สิ่งที่ดีๆจะเข้ามาในชีวิตอืม สามสี่วันแล้วเก็บกวาดอย่างเงี้ย <laughs> ไปไม่ถึงไหนเลยค่ะแม่แบมก็มาเมื่อวานนี้โอ้ยอีเจ๊ ถ้าอย่าให้แม่แบมไปไหนนะคะแกเป็นคนสะอาดโอ้ยถูกบ่นถูก ถูกว่าแบบโอ้ย กับพี่เอเวียเดี๋ยวส้มจะให้ดูข้างในห้องส้มเนาะส้มจะปลูกปลูกบ้านแบบนี้เป็นสอง เป็นหนึ่งห้องนอนและเป็นห้องห้องโล่ง อย่าดราม่ากันนะคะเพราะว่าช่วงเก็บกวาดเดี๋ยวเดี๋ยวส้มจะให้ดู อืม เนี่ยค่ะหลังตู้ หลังตู้ตัวนั้นแหละที่ส้มไอ้เพิ่งรื้อออกมาอันนี้คือขี้ตุ๊กแกนะคะ ตุ๊กแกมีทั้งหมดหกตัวแต่ตุ๊กแกน่ะส้มไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แต่จิ้งจกไม่รู้เป็นอะไรตัวเล็กเล็กส้มกลัวไหมแต่ตุ๊กแกน่ะ ไม่เท่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะคือส้มสามารถแบบว่า ไล่หรืออะไรไปได้ อืมเนี่ยแหละขี้ตุ๊กแก โอ้โหย แต่ว่าส้มก็คือช่วงนี้ก็คือไปอาศัยนอนบ้านน้าสาวเนาะก็ได้ยินข่าวแบบว่า อืม พวกติดยงติดยาอะไรอย่างเงี้ยไปเคาะบ้านนั้นบ้านนี้ส้มก็เคยโดนสองครั้งค่ะ เคยโดนสองครั้ง เคยโดนสองครั้งที่ว่ามาเคาะมาเคาะประตู มาเคาะประตูแล้ว คือมาเคาะของเงินเราอะอืม แล้วนั่นก็คือน้ำตกฝนตกแป๊บเดียวเนี่ยไม่รู้จะเสร็จไม่เสร็จ ก็คือทำไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะเพราะเราเป็นคนกลัวจิ้งจกแล้วเมื่อกี้เนี่ยจิ้งจกคือกระโดดเข้าแบบอ้ายมันคิดว่ามันน่ารักมั้งจิ้งจกอะเออ เนี่ยก็เลยว่าเออจะเก็บกวาดบ้านเก็บนู่นเก็บนี่ให้มันแบบว่า อ่ะทำตามที่ว่าพี่เขาบอกแล้วก็เพื่อนเขาบอกเผื่อแบบชีวิต ชีวิตเราอะ จะดีขึ้นแล้วก็แบบแฮปปี้เหมือนคนอื่นเหมือนแบบว่าเงินทองเข้ามาแล้วแบบว่า ให้อยู่ในกระเป๋าเรามั่งไม่ใช่ว่าเหมือนเข้ามาผ่านแล้วก็ไปเลยแต่ก็เข้าใจนะหนี้เราเยอะอืมช่วงนั้นเป็นคนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ การพนันที่หนึ่งเราก็เป็นหนี้เราก็ต้องแบบว่าพอมีเราก็ต้อง ไปใช้เผื่อวันข้างหน้าเราไม่มีเราจะได้ไปหยิบยืมเขา เนาะ โอเคค่ะคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เนาะว่าอยากจะให้ให้ให้ ให้ ไม่ได้อยากจะอวดบ้านไม่อยากจะอวดไอ้นี่หรอกค่ะแต่คืออยากจะเล่าให้ฟังว่าส้มเป็นคนไม่เชื่อนะเรื่องแบบเนี้ย เออไม่แล้วส้มจะไม่ค่อยไปหาหมอดูหมอดงหมอเดาอะ ไม่ไม่ไม่ค่อย แล้วหลายคนเขาถามว่าเอ้ยแล้วพวกแบบว่าผู้ชายมาอะไรอย่างเงี้ยหนุ่มเครื่องแบบมาแล้วเขาจะอยู่กันแบบไหน ส้มก็คือเอาโซฟานี่แหละค่ะเออ ออกมาให้เขานอนกันอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยส้มก็คือเอามาเรียงแบบเนี้ยอืมพวกส้มก็นอนอยู่ข้างใน ก็บอกบอกบางครั้งก็นอนอยู่ที่เป เปตรงต้นตะขบ แล้วก็มีหลายๆท่านก็คือนอนอยู่ป่ายางเพราะช่วงนั้นยังไม่มีบ้านหมอนิ่ม บ้านหมอนิ่มยังไม่ออกมา อืมช่วงที่ลูกพี่มาฉันนอน ไอ้นี่ ก็อุ่นใจอยู่ค่ะถ้ามีแบบเจ้าหน้าที่มาแล้วก็เราก็มีกล้องวงจรปิดที่ว่า พี่ชอด เออพี่พี่อะไรนี่แหละอืมแกเอามาให้ พวกที่ว่าเป็นพยานโอเคค่ะคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะอย่าดราม่ากันนะคะ โอเคค่ะ